สวัสดีครับตอนนี้เพื่อนๆนะครับผมก็คงเห็นหลายเพจตีข่าวที่ว่าเพจท่านเปาเนี่ยได้บอกว่าดารา ชื่อดังเนี่ยมีการเบี้ยวเพื่อนชวนลงทุนกว่า400ล้านนะครับล่าสุดนะฮะสรุปเรื่องวุ่นๆนะคนบันเทิงนะข่าวลือชวนเพื่อนดาราลงทุนเสียหายราวๆ400ล้านล่าสุดดีเจดาด้านะพูดกับมดดำในรายการแฉว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับนานาไรบีนาตามที่หลายๆคนสงสัยนั่นเองนะครับ แล้วก็ดีเจวุ้นเส้นน่ะยืนยันไม่ใช่ของตัวเอง เรื่องนี้ทำให้เสียหาย เป็น fake news ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตนะฮะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเริ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่า ดารา คนนั้นมีชื่อย่อว่านอ ใครกันแน่นะครับและข่าวว่าเป็นตัวแม่ด้วยเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าดาราตัวแม่เนี่ยคือใครกันแน่หรืออย่างไรหรือเขาคือใคร รอดูกันเรื่องนี้บอกว่าไม่ธรรมดาดังระดับประเทศกันเลยทีเดียวรอลุ้นกันครับ